สวัสดีครับ ผมพัดจากบริษัทนำคนต่างด้าวมาทำงานในประเทศ แกรนด์เบ็ตเตอร์ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดนะครับ ตอนนี้รายงานถึงขั้นตอนการทำบัตร e-work permit แล้วนะครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นบริเวณของส่วนทางจัดหางานนะครับ ก็คือเป็นศูนย์แรกรับเข้าทำงานและสิ้นสุดการจ้างงานจังหวัดระนองนะครับ แรงงานกำลังเข้าแถวเพื่อถ่ายรูปทำบัตร e-work permit ครับ บริเวณนี้นะครับจะเป็นส่วนของ การถ่ายรูปนะครับ เพื่อทำบัตรครับ